สวัสดีครับ <coughs> มีคนสอบถามมาเกี่ยวข้องกับเสียงของผมนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ผมมาพักฟื้นที่บ้านนะครับ หลังจากที่รับการรักษาโควิดที่โรงพยาบาลมาออกจากโรงพยาบาลมา เย็นวันที่ 21 วันนี้ก็เป็นเย็นวันที่ 28 นะครับ ก็ 8 วัน เสียงเป็นยังไง เสียงเป็นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับคลิปเก่าๆให้ฟังนะครับว่าเสียงเป็นยังไง
สวัสดีครับ เที่ยงวันนี้เที่ยงละ เหตุที่ออกมาตอนเที่ยงเพราะเมื่อวานมาเช้าก็เจอคน มาตอน
ที่ได้ฟังนี่ก็เป็นเมื่อปีที่แล้วตอนโควิดระบาดครั้งแรก
ใจ ตัดสินใจ
ผมออกกำลังกายทุกวันนะครับ เสียงก็อย่างที่เห็นแต่เป็นไมโครโฟนแบบ
เที่ยง
small talk นะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะ
ทีนี้มาลองเปรียบเทียบกับ
จะ
วันที่ผมเข้าโรงพยาบาลวันแรกก็คือ 15 กรกฎาคม จะเห็นว่าเสียงผมเนี่ยเพี้ยนแล้วนะฮะ ผมพยายามพูดให้ปกติให้มากที่สุด แต่ว่าปอดไม่ดี ดังนั้นผมก็จะต้องมีส่วนอื่นเข้ามาเสริม สังเกตที่ปีกจมูกผมให้ดีนะฮะ นั่นคือการช่วยปอด และนี่คือเสียงของผู้ป่วยโควิดอย่างชัดเจนครับ ที่ลงปอดแล้ว ให้ดู ของฝากที่เพื่อนซี น่ารักมากครับ ซื้อมาฝาก ไม่รวมอาหารมื้อใหญ่เมื่อวานนะ ก็ ชมของที่เขาซื้อมาฝาก พอมองแล้วมันจำเป็น และอยากให้ผม กินอยู่สบาย เต็มเลยฮะ มีคนถามมาว่าร้องเพลงได้ไหม เก็บลมในปอดเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ สรุปคือร้องไม่ได้ครับ ฟังเองแล้วกันนะครับ หลังจากพักฟื้นมา 4 วันก็ลองเล่นดู เห็นชัดเจนว่าไม่ได้ครับ
And now the purple dusk of twilight time steals across the meadows of
แต่ว่าตรวจที่ผ่านมาปอดไม่เสียหาย ไม่ได้ลงไปเป็นพังผืดนะแต่เป็นในลักษณะของการอักเสบเท่านั้นนะฮะโดยเอาอยู่ ปอดหาย ที่มีปัญหาคือเส้นเสียง เส้นเสียงยัง control ไม่ค่อยได้ มันจะแหบ นะเพราะฉะนั้นการเป็นโควิดเนี่ยผมว่าถ้ามันเล่นงานแถวบริเวณส่วนบนนะเช่น รับกลิ่นไม่ได้ รับรสไม่ได้ ผมว่ากล่องเสียงมีปัญหา แต่ดีขึ้นแล้วฮะ วันนี้ดีขึ้นนะครับงั้นใครที่เล่นร้องเพลงเนี่ยจะเล่นให้ดู นะฮะ ก็เพลงยากๆก็คงจะลำบาก เพลงยากๆคงจะลำบากนะ คงจะมีอะไรสักอย่างบนโลกนี้ ต้องใช้ลม คงจะมีพลังอะไรอยู่ในนั้น โลกใบนี้เหมือนมีจิตใจ บันดาลให้ใครต่อใคร มาพบกันเนี่ยเสียงมันจะแหบๆเงี้ยแต่นี่ดีก็แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นโควิดไม่ต้องตกใจนะฮะ ร้องเพลงไม่ได้ฮะ ร้องเพลงไม่ได้ <coughs> แต่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โควิดมีผลต่อกล่องเสียงไหมสำหรับผมมีผลครับ คงจะใช้เวลาประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะหาย แต่บางคนก็บอกว่าเป็นแหบเสน่ห์ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งนะครับ ร้องเพลงไม่ค่อยดีครับก็พักฟื้นครับ ก็ ต่อไปนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเกี่ยวกับ การดูแลตัวเองนะครับมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเยอะครับโปรดติดตามครับ ปิดท้ายด้วยคลิปเก่าๆที่ผมเคย อวดไว้นะครับเชิญชมครับสวัสดีครับ
And the ocean came from rushing to the 少しだけ疲れた顔で君は静かに眠ってる。スタンドの淡い光。
That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, shot down in May. But I know I'm gonna change that tune when I'm back on top, back on top in June.